ครบยัง
ครบแล้ว คู่แรกเลย ไมโครโฟน
ที่แท้น้องเปรี้ยวของเราก็เกิดอาการกดดันนะครับจากหลายๆอย่างรอบตัวเธอครับแต่ยังโชคดีนะครับที่มีเพื่อนๆที่น่ารักคอยปลอบเธอไปดูภาพนี้กันดีกว่าครับ
I used to write your name and put it in a frame. And sometimes I think I hear you call right from my bedroom wall. You stay a little, stay a little while. Touch me with your smile. In time. Oh my pretty, pretty boy, I love you like I never ever loved no one before you. Pretty, pretty boy of mine, just tell me you love me too. Oh my pretty, pretty boy, I need you. Oh my pretty, pretty boy, I do. Let me inside, make me stay right beside you. My pretty, pretty boy, I need you. Oh my pretty, pretty boy, I do. Let me inside, make me stay, oh, right beside you.
แจ๋วแจ๋วโอ้สำเร็จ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 ไปนอนไปโอ้เอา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 อีนี่คึกคึกคึกเขิมคึกเขิม
มาทำไมมาทำไมมาทำไม
ก็หายห่วงกันไปแล้วนะครับกับน้องเปรี้ยวของเราแต่ยังมีอีกหนึ่งน้องนะครับนั่นก็คือน้องกุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่นั่นเองน้องคนนี้ก็แอบเครียดครับแต่เขาเครียดแบบโรแมนติกนะครับเพราะว่าไปเครียดแถวริมสระน้ำครับ
เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมกันไป
ความจริงในใจ
เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมอภัย ใจจริงไม่กลัวเป็นโสด โพส
จับนี้นะจับนี้นะ
ครับ
ว่านเวลาว่านเล่นน่ะว่านเขาเล่นจริงนะแล้วเขาพี่ขำเขาว่าเขากล้าเล่นน่ะแต่เวลากุ๊กไก่จะเล่นเงี้ยมันเล่นก่อนคำอ่ะ มันมันดีไซน์มา
ครับ เป็ดครับกล้าเล่นนี่ดีหรือไม่ดีครับ
ไม่บอก
กล้าเล่นเนี่ยแบบถุยเล่นมาได้ยังไงวะ
แต่แต่กุ๊กไก่อ่ะแบบดีไซน์มาไงแล้วกุ๊กไก่แบบว่าไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้กล้าเล่นสักเท่าไหร่แต่แบบตั้งใจอ่ะคือตั้งใจจะดีไซน์อย่างเงี้ยเออต้องแบบ ต้องกล้าเล่นอย่างเขาอ่ะมีแฟนอย่างเงี้ยเออมีแฟนอย่างเงี้ยก็ต้องเหมือนกันอ่ะ ก็ต้องคล้ายๆกันอ่ะไม่งั้นมันก็ไม่รักกันมานานกันขนาดนี้หรอก เนอะ อีกนิดนึง
เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมกันไป รักเรามันคงจะเป็นอย่างนี้เพราะมีกันอยู่สองคน เพราะเข้าใจกันรักและผูกพัน มีด้วยกันสองคน หนักเบาแค่ไหน เรา รักกันมานาน แต่จุดหมายปลายทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ อาจจะล้มจะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน จะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะทำให้ได้ เหนื่อยสักเท่าไร เทกายใจ ให้ดังฝัน เรามีกันแค่เพียงสองคน อยู่มาจนเราเข้าใจกันดี บางครั้งรักก็ต้องมี เรื่องที่กวนใจ เราก็มีแค่เพียงสองคน อยู่ทนจนคนสงสัย ว่าเราทำไมทนไหว รักกันได้ไงทั้งที่ชอบโกรธกัน เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมกันไป ความจริงในใจยังโกรธ เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมอภัย รักเรามันคงจะเป็นอย่างนี้เพราะมีกันอยู่สองคน เรารักกันมานานก็ยังเหมือนเรา รักกันมานานก็ยังเหมือนเดิม อยู่ทนจนคนสงสัย ว่าเราทำไมทนไหว รักกันได้ไงทั้งที่ชอบโกรธกัน
จากนั้นน้องกุ๊กไก่ของเรานะครับก็เดินทางไปที่ห้องอบไอน้ำครับไอตอนแรกเรานึกว่าน้องเขาอยากจะลดความอ้วนอยากจะสวยนะครับไม่หรอกครับน้องเขาแอบไปเครียดต่อครับ
เข้าใจใช่ไหมเราจะไม่เข้าใจไง
ก็จะเป็นแบบคนที่แบบที่คุณไก่บอกเลย คือคนบางคนมันต้องถอยไปตั้งหลักก่อนเลยต้อง แอบหลบไปร้องไห้ก่อนแล้วค่อยเออ เอาว่าลุยอะไรอย่างเงี้ยเออ
สู้นะ
เรามีเรามีทางไปอยู่ทางเดียวเว้ยเออก็ต้องสู้อยู่แล้วอะ
เนี่ย ได้ไหม
ไม่เชื่อว่าทำได้ไงแบบ ไม่เข้าใจว่าที่เคยทำได้มันหายไปไหนหมดเนี่ย นั่นแหละแค่นั้นเอง
แต่แนะนำกุ๊กไก่นิดนึงได้ไหม ลองเลือกที่จะฟังเสียงดนตรีอันไหนสักชิ้นหนึ่งเนี่ย แล้วตามมัน สมมติเสียงกลองเสียงตึบเสียงกระเดื่องเสียงอะไรก็ ตึบไปให้มันตลอดจะตามเสียงเบสก็ตามไปให้ตลอดกุ๊กไก่แยกออกอยู่แล้วว่าเสียงไหนเป็นเสียงอะไรนี่ ก็มันช่วยได้นะ
ใช่แต่แบบว่า
มันแยกมันแยกประสาทหลายอย่างเลย
ไม่สามารถหาแบบสามบีทอะไรอย่างนี้ได้แล้วแบบเออ
มัน
มันต้องเหมือนต้องสะสมใหม่อ่ะไม่รู้ดิถ้าเกิดว่ามันหายไปเราก็ต้องสะสมมันใหม่ค่อยๆลองตามค่อยๆเลือกตามดู เพลงไหนที่บีทไหนมันชัดที่สุด ก็เลือกตาม
จริง
แต่อย่างไรถ้าเกิดว่าเราหลุดอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เรายึดบีทไหนที่เรายึดไว้ได้นึกออกปะถ้าเราหลุดบีทไปแล้วก็ยังกลับมาหาอันเดิมได้ว่ามันคืออะไรกันแน่
เป็นเหลือไปแทนใจนะ
อืม
ตรงนี้คุณจะก้าวซ้ายก้าวขวาคือจริงๆอยากให้อยากแค่อย่างนั้นไงเออ
อืม อืม
ก็ไม่มีอะไรก็ซ้อมซ้อมเยอะก็ได้แต่ว่าแบบไอ้ไอ้เรื่องที่มันแบบมันควรจะได้อะจังหวะเนี้ยเพลงนี้จังหวะไม่ยากแต่มันก็ยังติดอยู่ว่าแบบ เป็นอะไรมากวะ อะไรแค่
ก็ลองเนี่ยที่ฉันบอกไก่ลองยึดเสียงดนตรีดูอย่างน้อยถ้าเราหลุดไปเราก็กลับมาถูกว่าเราต้องอยู่จังหวะไหนนึกออกปะแล้วก็ยังมีอะไรให้เราตามอ่ะ
ให้น้องกลับ ยังไม่นอน อืมให้น้อง
ลองเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองฟังแล้วลองเลือกดูว่าเราจะตามตามบีทของเสียงดนตรีอันไหนอ่ะ เหม็นคนไม่อาบน้ำสามคน
โถ
ไม่อยากอาบน้ำแล้ว
เหม็นชั้นๆมีไปนอนนอกห้องเดี๋ยวไปไม่อาบน้ำไปข้างนอกไปจริงเหรอไปเปรี้ยวไม่อาบเหรอ
ไม่มีค่ะ
ไปออกไปนอนนอกห้อง
โอ้ยเราไม่อาบไม่ไหวแล้วห่วงอ่ะ ไม่แต่เราไม่อยากให้บ้านเป็นห่วงไงเดี๋ยวมันเครียดไง
เฮ้ย
ว่างก็เข้าใจว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกุ๊กไก่ก็ดีขึ้นอืมเมื่อกี้เพิ่งคุยกัน
อีวันมี เออ เมื่อกี้โจก็นั่นเออก็แบบปล่อยให้กูไก่เขาว่าตัวเองเหมือนลูกตาล
ฮิวฮิวมันต้องฮิว
แอบแอบบอก แอบบอกว่าเอาเอาเลยนะแบบดูอีเจี๊ยบเต๋ กลับมาได้
พี่ยังมองว่ากูไก่ยังไม่หนักเท่าไหร่นะ
ใช่คือนั่นแหละคิดไม่อยากให้ใครมาเป็นห่วงอะไรขนาดไหนเออรู้รู้ว่าเข้าใจแต่ว่า
คือ
ท่าเท่นะ
อย่าอย่าคิดว่าแบบเป็นเรื่องเรื่องร้ายแรงนะเพราะว่าไก่ก็เป็นของไก่อย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
ไม่ค่ะ
คือคือกูไก่วิตกในสิ่งที่แบบว่าเอออยากจะทำได้ดีกว่านี้เท่านั้นเอง
ใช่
พี่เท่าที่เห็นภาพออกมาถามจริงๆว่ามันมีอะไรไหมไม่มีอะไรนะร้องก็ร้องยังยัง
ไม่มีอะไร
แล้วแพทกับเปรี้ยวยังหนักกว่าเลยนะ
ยัง มันไม่ได้ถึงขนาดแบบว่าร้องแล้วแบบไอ้ผ่าว่านเพี้ยนไปเลยนะแต่ว่าคือว่านเขาก็เป็นห่วงแต่กูไก่ก็
แค่กุ๊กไก่อยากให้ดีที่สุดไง
อยาก บอกว่าเออ
อยากทำให้ดีกว่าเดิม เป็นเหมือนนิวอ่ะเป็นเหมือนนิวรู้ป่ะ
ไม่อยากให้เป็น
ไม่ไม่ใช่แบบอุ้ยเลิศอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่าไอ้จุดที่มันควรจะทำได้มันควรจะทำได้แล้วไงแต่ไอ้เรื่องร้องเพลงร้องอะไรเปรียบเทียบอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่ว่าของที่มันแบบประสบการณ์มันน้อยอะ
อืม
หรือว่าแบบ มันแบบไอ้เรื่องจังหวะมันของง่ายอะทำไมมันทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออแค่นั้นเอง
ก็ซ้อมแต่จังหวะ
เครียดทั้งว่าเฮ้ยเป็นอะไรอีกแล้ววะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้คิดว่าเป็นอะไรอีกแล้วนะ
โบ
ตอนที่เราตอนที่เราอาบน้ำอยู่เราก็ได้ยินเสียง
เอ้ไม่ใช่
อยู่ใกล้ๆอะ
จอย จอย
เสียง original
โบไปนอนก่อนนะ
แล้วก็แบบแล้วก็แบบว่า ไก่ ใช่นะ ไก่หายไปไหนวะ นี่คือกระเป๋า แล้วก็แบบไอ้เราก็ไม่ได้สนใจไปนั่งคุยที่ living room จนจนว่าตะโกนข้างห้องลงมาทัก เข้าเข้าห้องไปนอนแล้วกุ๊กไก่ไปไหนเออเออกุ๊กไก่ไปไหน
ไม่หรอกแต่ว่ากุ๊กไก่ต้องการ กุ๊กไก่ต้องการเวลาส่วนตัว
เออ
บอกแค่นั้นแหละแล้วก็ไม่มีใครยุ่งอย่างตอนนั้นที่ตันแบบไม่ไหวแล้วที่ตันออกไปออกไปสระว่ายน้ำมันต้องการอยู่คนเดียวไง
ใช่บางทีมัน
ออกไปอยู่สระว่ายน้ำแล้วแบบ
มันต้องอยู่คนเดียวมากเลยบางทีอ่ะ
ไอ้ว่านปั่นออกมาแต่ก็แบบว่านเดี๋ยวตันตามกลับเดี๋ยวตันกลับเข้าไปปล่อยมันไว้ก่อนอะไรเงี้ยทิ้งตันไว้คนเดียวก่อนอะไรเงี้ยตันแบบต้องการอ่ะ
ใช่แบบเราเราไม่ได้ต้องการให้แบบว่า
แล้วคือแค่กุ๊กไก่บอกทุกคนก็จะเข้าใจแล้วก็จะไม่นั่นเลยอืม
ได้แล้วหลังบอกแต่ว่าเราไม่อยากให้ใครต้องแบบ
ไอ้ช้างก็เป็นไอ้ช้างมันก็มันก็บอกเขาว่าตอนนี้ต้องการแบบอารมณ์แบบเอออยากอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย
เออ อืม
อืมตันก็เป็น
เพราะว่าแบบบางทีแบบเราไม่อยากให้คนมาเป็นห่วงเราขนาดนั้นไงเดี๋ยวเราจะทำให้เขาแบบไม่สบายใจไปด้วยอะไร อย่างว่าแบบไม่อยากให้มันรู้เลยเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวว่าไม่สบายใจเออ
ไม่หรอกเข้าใจ
เห็นน้องกุ๊กไก่ของเราเครียดมาเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้เราไปดูอีกมุมหนึ่งของเธอดีกว่าครับ ตอนนี้เราจะไปดูภาพเธอโชว์ลีลาครับ อันน่ารักและก็น่ากลัวในเวลาเดียวกันนะครับ ของเธอและน้องพาดในเพลงผ้าเช็ดหน้าครับ
มันคิดเองด้วยนะจริงเหรอ ไม่อยากทอดสะพานจะรอนานๆก็ไม่ไหวนะเจอเธอมาตั้งนานแล้วทำไมไม่มองตัวฉันบ้างล่ะโอ้ตรงนี้ตรงนี้หยิบสิหยิบสิมองเห็นไหมจ๊ะอุตส่าห์ทิ้งให้เธอเก็บทำไมไม่เก็บสักทีล่ะคะ แล้วก็ไม่กล้าจริงๆไม่กล้าจริงๆทุกครั้งที่ฉันเจอเธอฉันนั้นไม่กล้าจริงๆจะต้องทำท่ายังไงจะพูดจะเริ่มยังไงก็ใจฉัน ช่วยเก็บผ้าเช็ด
เอาเนี้ยเอาเนี้ยซื้อ
แม่เจอโบจอยในเวอร์ชันโหดกันไปแล้วนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเจอไชน่าดอในเวอร์ชันมั่นใจเกินร้อย
大声大声，不要来，侮辱我的美！我不许你的 style，为何天天跟着我？大声不要来，侮辱我的美！但要是希望我就快点大声说出来。
เอ๊ะเอ๊ะมองอะไรนะ เอ๊ะเอ๊ะมองอะไร เอ๊ะจ้องกันอีกนานไหมชักไม่ค่อยดี
หรือหน้าตาที่ดูมวยเห็นแล้วคงแปลกใจ เอ๊ะจ้องกันอีกนานไหมมองกันแบบนี้
เอ๊ะเอ๊ะมองอะไรนะ เห็นจ้องมองอยู่นาน เห็นเห็นยืนอยู่อย่างนั้นฉันไม่เข้าใจ
หรือฉันมันอาจจะมวยมวยแล้วมีอะไร มวยแล้วมันผิดใช่ไหมมองกันแบบนี้
เกิดคำถามอยากรู้กันมากมาย ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มวยได้อย่างนี้ ก็มวยนี่ค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจ
ก็มวยนี่ค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยทำไมดี ก็มวยนี่ค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจ
ก็มวยนี่ค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยที่ต้องมวยก็มวยแล้วทำไม
说不要来，
侮辱我的美，我不许你的 style 为何天天跟着我？他说不要来，侮辱我的美，但要是你希望我就快点大声说出来。
เอ๊ะเอ๊ะมองอยู่อย่างนั้นเห็นแล้วไม่เข้าใจ มวยแล้วมันผิดใช่ไหมดูกันให้ดี
ชักชักดูไม่ค่อยสวยฉันก็ไม่เข้าใจ มวยแล้วมันผิดใช่ไหมมองกันแบบนี้
เกิดคำถามอยากรู้กันมากมาย ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มวยได้อย่างนี้ ก็มวยนี่ค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจ
ก็มวยนี่ค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยทำไมดี ก็มวยนี่ค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจ
ก็มวยนี่ค่ะ
ไม่ได้ ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยที่ต้องมวยจะมวยแล้วทำไม ก็มวยแล้วเป็นไง จะมวยแล้วทำไม ก็มวยแล้วไง
กับช่วง True Voice ของเราในวันนี้นะครับ เราจะมาชมบรรยากาศยามเช้ากันนะครับ เป็นเช้าซึ่งน้องๆเขาพร้อมหน้าพร้อมตากันตื่นขึ้นมาครับ แล้วก็วิ่งรอบสระน้ำโดยไม่ต้องมีใครบอกเลยครับ
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาเป็นใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่น ให้ทุกสายตาจ้องมอง จะไปไขว่คว้า ให้คนชื่นชมตัวฉัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ ฝันไม่เคยยิ่งใหญ่เกินใจ ของคนอย่างฉันจะให้ฝัน ของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ บอกตัวเองบอกกับใจว่าสักวัน จะต้องเป็นวันของฉัน งที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่นสายตาจ้า จะไปไขว่คว้าเอามาฉันใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันของเราจะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
สู้ๆนะครับน้องๆครับยังไงพวกเราเป็นกำลังใจให้จริงไหมครับคุณผู้ชมครับเอาละครับเวลาของเราในวันนี้ก็หมดลงแล้วนะครับพรุ่งนี้ครับใครมีบัตรคอนเสิร์ตแล้วก็อุ้ยถือว่าโชคดีจริงๆเจอกันที่ Moon Star Studio นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปวันนี้อย่างเช่นเคยครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้น่ารักของเรานะครับบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนโครงการหมู่บ้านสารินซิตี้ Sharp A q u a S แอล ซี ดี ที วี เครื่องดื่มเป๊ปซี่ยำยำจัมโบ้แชมพูและครีมนวดผมแพนทีนเสื้อผ้าจาก A to Z และเฟอร์นิเจอร์สวยๆครับคาซาร่าแล้วพบกันครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ
จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่นสายตาจ้า จะ